โดนครับ โดนแล้ว ไมโครจิกครับมัน
ไอ้นู้นมันต้องขึ้นหนังรางใช่ไหม
โดนครับอุ้ย
อุ้ย
อุ้ยอุ้ยโดนอันนั้นน่ะ
อุ้ยน้ำมาเลยไม่มาเลย
อุ้ยบอกแล้วครับ ถ่ายไม่ทันครับ โดนแล้ว อุ้ย เต็มช่วงครับ บังด้น
ยังไม่เอา
บังด้นครับ หมายแรกครับ
ลุ้นงัดแล้วครับงัดค้างมาเลยครับ
หมายแรกครับ หมายท่าเรือครับ อุ้ยอุ้ยไม่อยู่ครับ มาดูกันครับวันนี้ ว่าจะหมานไหม
โดนงัดต่อ
เยี่ยเวลาเยอะ
เหยื่อหมดแล้วครับเห็นว่า
โรคมามัดใจเขา
ปลาปลาที่นี่ฉลาดนะ ตอดเหยื่อไม่โดนเบ็ดเลย
เอาแล้วครับต่อไปก็คนนี้ครับ ได้จากกลางบน
จากช่องเทวลิต
<laughs> ไปติดตามกันได้ครับ อุ้ยอุ้ยมีตอดครับ เกือบโดนครับ <laughs> มาครับวันนี้
จะหายไปในพริบตา
นะครับ เราไปดูคนนี้กันต่อครับคนนี้ โดนแล้ว โอ้โห โคตรใหญ่ครับ
วันนี้เราๆสองโลกว่าแล้วครับ
สองกิโลครับ
ตอนต้องตีตื้นจะหลักรอ
ตอด เหยื่อหมดเลยครับ
นี่เกมยังไงดีครับ
<laughs> น่าจะต้องดำลงไปยิงเลยแหละครับแบบนี้
นี่ครับวิธีการเอาเหยื่อเราไม่ต้องเปิดกระติกนะครับ มันตั้งอยู่แล้ว
ขโมยครับขโมย ครับ ใครสนใจมาตกได้ครับที่นี่
ฝากติดตามเพจด้วยนะครับ
ไปติดตามเพจก็ได้นะครับ
ขึ้นให้ข้างล่างเลยครับ
จัดไป
มองตาแดงชูเลย
อืม
หมดมึงเลยเด้อกูมัน
เอา อืมข้างบนนี้เลยจัด
ตกใจด้นเนาะ
เราไอ้ในนั้นเดินมาพื้นที่โยกเป็นพื้นที่แยกเลย
เล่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 นู่นนู่น อืม
ถึงของเลยนอนเนาะ
ป่าโคง
เรียบร้อยครับ
ป่าโคง ปลาอะไรอ่ะป่าโคง
ปลาปลาเข้ารูแล้ว
ปลาใหญ่ครับ
อ้าวมัน
โดนครับ โดนแล้ว micro jig ครับ
ใช่ ใช่สั้นแบบ
micro jig
ไอ้มาเนี่ย
กดลงในช่วยเลยนั่นโยกโยกมัดโยกโยก
ลาปากโอ้ย
เมื่อกี้กินเหยื่อ micro jig
กลางไฟนี่เหรอ
น่าจะเป็นข้างไฟใหญ่ครับ
เอ้ย
มาลุ้นกันครับว่าจะอยู่ไหมตัวนี้
ต้องทำใจถึง เสียดายปลาเข้ารู
เสียดายครับ
ชิวเนี้ย
นี่ครับ โคตรชิลเลย
ใต้รูติ๊กตกมันใต้ไม่ตัด ชิวเกิน ดังเลยใต้มีรู
ร้อยครับ หลุดไปเป็นที่เรียบร้อย เศร้าเลยครับ โดน
ไอ้นู้นมันต้องขึ้นหนังราน
โดนครับ
อุ้ยอุ้ย
ใช่ไหมเลย
อุ้ย
อุ้ยอุ้ย
อุ้ย อุ้ย โดนมาอันนั้นน่ะ
อุ้ยน่ามา
กลางไฟ
อุ้ย
เลย
กลางไฟมาเลย
บอกแล้วครับ ข้างไฟครับ
เลย
เดินจูมาที่เดิน เอ๊ะ โอเคครับ มานะครับตอนนี้ผลงานก็ เริ่มที่จะดีขึ้นมาเรื่อยๆครับ เมื่อกี้ก็เกือบจะได้กลับบ้านแล้ว
ไม่ว่าดิดิลงไปดิ ลูกปลา อะไรวะเนี่ย
เรียบร้อยแล้ว
ลูกทัด
ดีเลย
เออลูกตัด
ดีไหม
ย่างไม่กิน
นั่นน่ะ
ไม่กูหมดเอา
เดี๋ยวค่อยดันกับกองกันรุดเดี๋ยว
อืม
รู้เลย
มึงไอ้นั่นนั่นมึงโยกโยกกันโยกโยกตีตี มัดมาโดนเงี้ย
หมด
มันต้องเล่นนะ
สิบนาที จะมาได้ถึงเวลา
ได้ไปกันกันครับ มาลุ้นไปกันกันครับ นี่ไปไหนมาเลยอืม
เห็นไหม
เป็นปุ้งเลยครับ ปลาโท่งเต็กเล้งเต็กเล้ง
หลิง หลิงไม่เชื่อ ไม่ไม่ว่าพุงมัน
ครับพอไมโครครับตอนนี้
มองบ้าน
พอไมโครครับ
ลองดูไมโครจะได้ไหมครับ
เมื่อกี้ก็ได้ กระมงตาแดงมาหนึ่งตัวครับ
วันนี้มันปั้น
ถ่ายไม่ทันครับเมื่อกี้ นี่ครับ ของคนที่เพิ่งมาถึง
ได้แต่ปัจจัยเงี้ยเลยนี่อย่างนี้
เรา ไปตกเต็กก็
เลือกออกเลยไปก็พี่พี่โต๊ะ ล็อกมาแต่เช้าเลยที่ก้าวงานแล้วมาตายองเลยกู หัวไม่นกแก้วก็เก่า
ไม่ใช่อุ้ย
ปลา
ปลาปิรันย่า
ปลาหางเรือ
อุ้ย
ปลาแล้ว
เต็มพ่วงครับ
อ๋อ
บังดอนพี่รุดเนี่ย
แต่ใน
อุ้ยปลาล่างเขาเลย
ไม่มีเยอะ
ปลาล่างมาแล้วครับ
แต่ถึงเก้าชีวิตเละแต่เดียวยังไม่มี
มาลุ้นกันต่อครับ
ไม่มีตัวเลย
โยนไปได้ครับ
เนี่ยใจรุ่นนะตอนนี้ ป่ายังไม่มา
มาลุ้นกันครับโอ้เกือบครับ เกือบ <laughs> มาครับ ไปดูคนนู้นกันต่อครับ
ตัดต่อนี่นี่
สรุปผลงานครับวันนี้ มาแลกกันครับ
ได้เดี๋ยวว่ากุ้ง
มาแลกกันครับ มาดูกันครับ ผลงานครับ นี่ครับ เก๋าตัวนี้ประมาณ สองขีด ไม่ถึง มีวันนี้ก็จะมีปลา ข้างไฟครับ แล้วก็อันนี้กระมงตาแดงกระมงตาแดง ของคนนี้เลยครับ นู่นครับคนนู้นด้วยได้ข้างไฟนี้ ผมไม่ได้อะไรครับวันนี้เฮลครับเฮลเฮลเฮล
แห้วแห้ว
กินแฮวครับผม
กินเฮลครับ นี่ครับวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับ
นอนแล้วเราเราเรามาเดี๋ยวเรามาถึงป่านนี้กันนาหนาว
ก็ได้
ไปดอก
มาสนุกกันครับ
นอนเราแล้วจอดอยู่นู้น
โอเคครับ ขอจบคลิปเพียงแค่นี้ครับ สวัสดีครับ
เรื่องเลยแต่ไอ้ในว่ากุ้ง
ทะเลที่